ช่วงนี้ใครที่มี plan เดินทางนอกจากเช็คสภาพรถแล้ว มาลองเช็คดวงกันหน่อยนะคะว่าการเดินทางจะราบรื่นปลอดภัยดีหรือเปล่า แถมช่วงนี้อากาศยังเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย เพราะฉะนั้นสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ลองให้ไพ่บอกคุณดูกันนะคะ เช็คดวงทั่วไปการงานการเงินความรัก พร้อมหัวข้อพิเศษช่วงนี้ใครบ้าง ต้องระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วยสุขภาพทรุดกับ ALive พยากรณ์ Pick a Card แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ALive พยากรณ์ Unlock Your Incredible Life กับโค้ชคิส ALive ค่ะ ปลดล็อกชีวิตที่เหลือเชื่อด้วยความเชื่อของตัวคุณเองค่ะ การปรับสมดุลให้กับการงานหรือว่าการใช้ชีวิตพูดง่าย แต่ในชีวิตจริงค่อนข้างจะทำยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในเรื่องของเวลาการทำงานเชื่อไหมคะว่ามันกินเวลาชีวิตไปเราครึ่งหนึ่งแล้วอะหรือเกินครึ่งไปเลยค่ะ หลายคนค่ะ ทุ่มเทเวลาให้กับการงานจนทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เสียสมดุล จนบางครั้งเนี่ยคุณหักโหมเรื่องงานค่ะ จนลืมดูแลเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอยู่ดีคุณอาจจะเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งตัวสุขภาพทรุดนะคะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องแบบหันมาทบทวนตัวเองใหม่นะคะว่าเรามีชีวิตเพื่อการทำงาน หรือว่าทำงานเพื่อใช้ชีวิตกันแน่ค่ะ และก่อนจะหาคำตอบในเรื่องนี้ตอนนี้มาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่า ชีวิตของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานการเงินความรักไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ และอย่าลืมค่ะช่วงท้ายรายการกับหัวข้อพิเศษ ช่วงนี้ใครบ้าง ที่จะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วยสุขภาพทรุดห้ามพลาดนะคะ ตอนนี้มาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ เหมือนเดิมค่ะโค้ชคิดก็มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด4กองนะคะ ก่อนอื่นค่ะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ1 2 3 หรือ 4 ขออนุญาตหยิบไพ่กองที่1ก่อน การงาน การเงิน และความรักจะเป็นยังไง มาต่อกันที่กองที่2นะคะ เลือกหมายเลขที่ชอบกองที่สะดุดตาที่สุดนะคะ การงาน การเงิน และความรักไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ มาต่อกันที่กองที่3นะคะ การงาน การเงิน และความรักค่ะ มาต่อกันที่กองสุดท้ายค่ะ กองที่4นะคะ การงาน การเงิน และความรักนะคะ 1 2 3 และ 4 ตั้งสมาธิให้ดี นึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ ถ้าชีวิตช่วงนี้มันมีปัญหา ก็ขอให้ไพ่ที่คุณเลือกมามีทางแก้ไขให้กับตัวคุณนะคะ 1 2 3 และ 4 ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เฉลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 1 มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะอยู่ในระดับที่แบบกลางๆไม่ได้ดีแต่ว่าไม่ได้เสียเช่นกันนะคะอย่างเรื่องการงานมันอยู่ในระหว่างที่แบบกำลังลังเลใจอยู่กำลังตัดสินใจนะคะคุณมีความไม่แน่ใจหรือกำลังทบทวนในเรื่องงานว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายไปที่ใหม่ดีถ้าให้แนะนำค่ะให้รอจังหวะอีกสักนิดหนึ่งก็มีโอกาสที่คุณจะได้คำตอบที่ใช่สำหรับตัวคุณหรืออาจจะเจองานที่มันตอบโจทย์มากกว่าตอนนี้ค่ะถ้าคนที่กำลังรองานใหม่อยู่นะคะนับจากวันนี้ไปค่ะประมาณ2เดือนน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของงานแต่ว่าก็ยังเป็นงานที่แบบคุณอาจจะไม่ได้แสดงความสามารถที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะมาต่อในเรื่องของการเงินบ้าง อาจจะต้องอยู่ในช่วงที่ต้องประหยัดแล้วก็ต้องเซฟอย่างมากๆเลยนะคะเพราะมีโอกาสที่เงินอาจจะติดขัดหรือสะดุดได้สะดุดเพราะอะไรคะค่าใช้จ่ายที่มันเกินตัวภาระหนี้สินในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือว่าอาจจะสะดุดเพราะความอยากของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะถ้าคุณคิดจะใช้เงินทำอะไรหรืออาจจะแบบซื้อของที่มันชิ้นใหญ่ๆเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อรอให้ผ่านพ้นระยะ 3-5 เดือนนี้ไปก่อนค่อยซื้อนะคะมันถึงจะสามารถบริหารการเงินคุณได้ค่ะถ้ามองในมุมว่ามีโชคลาภไหมมองว่ายังไม่มีนะคะต้องรอไปก่อนค่ะส่วนในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดคนมีคู่นะเป็นช่วงที่แบบ ไม่ได้สนใจกันสักเท่าไหร่อะค่ะต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของตัวเองเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่มากกว่าคนโสดก็ยังไม่คิดที่จะมีใครหรือถ้ามีคนเข้ามาก็ยังไม่ใช่นั่นเองค่ะถ้าเกิดจะทำบุญเสริมดวงนะคะปล่อยปลาค่ะปล่อยปลา2ตัวแล้วก็ทำบุญอุปกรณ์การศึกษาก็จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินและก็ความรักให้กับตัวคุณได้ค่ะผ่านไปแล้วนะคะกองที่1มาต่อกันที่กองที่2กันบ้างมาดูซิว่ากองที่2จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะการงาน การเงินและความรักอุ๊ยตายแล้ว กองนี้ดีมากเลยอะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะให้ประมาณ 90% เลยค่ะยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ช่วงนี้เป็นจังหวะชีวิตคุณที่ดีมากๆทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักใบแรกเลยค่ะ เรื่องของการงานผลหลายๆอย่างค่ะผลงานที่คุณทำมาหรือว่าสิ่งที่คุณคอยช่วยเหลือเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มส่งผลค่ะในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสค่ะที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่คุณคิดมีโอกาสได้รับการ support มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเป็นช่วงที่คุณอยู่ในช่วงที่แบบเจ้านายกำลังพินิจพิจารณาในเรื่องของการปรับเงินเดือนหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะถ้าเกิดคนที่รองานใหม่อยู่ก็มีโอกาสได้งานและเป็นงานที่แบบตอบโจทย์ตรงใจคุณด้วยค่ะในเรื่องของการเงินโอ้โหดูสิไพ่ปาร์ตี้ขนาดนี้ลันลาชิลๆมากๆเลยเพราะฉะนั้นการเงินไม่ติดขัดอย่างแน่นอนคุณอาจจะมีเวลาค่ะใช้เงินในการตอบสนองความต้องการตัวเองไปเที่ยวหรือว่าอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองนั่นเองนะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีในเรื่องของการเงินค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมมีนะคะจะได้จากเพื่อนๆหรือบางครั้งเนี่ยเพื่อนมาบอกเลขก็เป็นได้ค่ะหรือจะซื้อเป็นสมุดบัญชีเงินฝากก็ได้นะคะมาต่อในเรื่องความรักแม่จ๋า ความรักเฟื่องฟูหัวใจมากๆเลยได้ The Lover นะคะ คือถ้าเกิดว่าคนมีคู่นะมันมีโอกาสค่ะที่คุณนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์เช่นอาจจะแต่งงานหรือเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนโสดก็จะมีคนเข้ามาและเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนั่นเองนะคะถ้าจะเสริมดวงจริงๆนะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยค่ะทำบุญสวดมนต์ปล่อยนกปล่อยปลาตามปกติได้เลยเพราะถือว่าดวงคุณดีมากๆอยู่แล้วค่ะผ่านไปแล้ว2กองนะคะ มาต่อกันที่กองที่3กันบ้างดีกว่าการงานการเงินความรักไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ ขอแอบดูก่อนนะวิตายแล้วด้วยความที่ไพ่มันน่ารักพอเป็นจังหวะที่แบบมันดูเหมือนจะรุนแรงมันก็จะไม่แรงมันก็จะซอฟลงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ถ้าเกิดเทเป็นคะแนนนะตัวโค้ชคิดเองให้อยู่ที่ประมาณ70 เพราะอะไรเพราะมันมีไพ่เสียอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าเสียตรงไหนบ้างเริ่มต้นจากในเรื่องของการงานก่อนการงานดีค่ะเป็นช่วงบ้างานมากๆบ้าแบบที่สุดเลยคือแบบงานอะไรมาฉันทำหมดอะไรที่มันเป็นช่องทางในการทำมาหากินในการเพิ่มรายได้เพิ่มเงินคุณทำทุกอย่างเลยค่ะตามที่คุณชอบตามที่คุณอยากจะทำแต่ปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ ป่วยเสียเงินกับการป่วยกับการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้หน่อยละกันนะคะเรื่องงานดีค่ะงานดีงานสะพัดงานเข้ามาแบบเยอะแยะคนที่เป็นฟรีแลนซ์อาจจะชอบเพราะงานเข้ามาแบบพุ่งเข้ามาหาคุณอะหลายงานเลยแต่คุณจะเสียเงินกับเรื่องสุขภาพเพราะทำงานเยอะจนเกินไปค่ะจนทำให้สุขภาพร่างกายของคุณมันทรุดโทรมลงนั่นเองค่ะถ้าถามว่าติดขัดไหมไม่ติดขัดอะแต่ต้องพักผ่อนหน่อย นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียเงินกับเรื่องพวกนี้มากกว่าถ้าถามว่ามีโชคลาภไหมสมมุตินะสมมุติว่าต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลจริงๆดูเลขห้องไว้ก็ได้ค่ะสามารถซื้อติดไว้ได้นะคะ ในเรื่องของความรักดีมากนะคะเป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการเริ่มต้นไพ่แห่งครอบครัวคนที่มีคู่แต่งงานแล้วมีโอกาสค่ะที่จะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่ามีบุตรเกิดขึ้นนะคะส่วนคนที่แบบว่าคุยกันอยู่หรือว่าคบเป็นแฟนระวัง แอบท้องก่อนแต่งนะจ๊ะ หรืออาจจะแบบอุ๊ยตายแล้วฉันมีน้อง2ขีดฉันต้องแต่งทันทีอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะส่วนคนโสดอยู่แล้วนะคะก็มองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะแบบมีใครเป็นฟีลที่แบบฉันพอใจอ่ะกับการอยู่แบบนี้ยังไม่พร้อมจะมีใครหรืออาจจะมีคนที่แบบเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเข้ามาชอบคุณก็เป็นได้ค่ะถ้าจะเสริมดวงจริงๆค่ะทำบุญเครื่องมือแพทย์บริจาคเลือดนะคะแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพแล้วก็การเงินได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กองที่4กองสุดท้ายกันบ้างมาดูกันนะคะว่ากองที่4จะเป็นยังไงนะคะการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นยังไงโอ้โห ให้คะแนน 80% ในความดีนะคะของคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะอย่างแรกเลยเรื่องการงาน ฉลาดแกมโกงอีกแล้วจ้า คือเป็นฟีลที่แบบว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่อนข้างจะแบบเวลามีปัญหาอะไรคุณจะไม่ใช่เป็นฝ่ายที่แบบจะโต้แย้งทันที คุณจะนั่งพินิจพิเคราะห์คิดแล้วคิดอีกก่อนที่คุณจะตอบโต้หรือทำอะไรเพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างจะฉลาดค่ะในเรื่องของการวางแผนงานต่างๆอาจจะมีโปรเจกต์ค่ะมาให้คุณทำและคุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนงานด้วยนะคะการงานถามว่าสะดุดไหมไม่สะดุดแต่ถามว่ามีปัญหาไหมแอบมีแต่คุณผ่านไปได้ค่ะถ้าในเรื่องของงานใหม่หรือคนที่ว่างงานอยากจะได้งานใหม่ได้ไหมได้ค่ะมันมีเข้ามานะแต่ตัวคุณมากกว่าที่ยังรู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะได้งานที่มันเหมาะสมกว่านี้หรือว่าน่าจะได้งานที่เงินมันเยอะกว่านี้คุณก็เลยยังไม่เลือกที่จะทำค่ะมาต่อในเรื่องของ การเงินบ้างสบายจ้ะการเงินอยู่ในระดับกลางๆไม่ดีไม่เสียมีให้กินให้ใช้เรื่อยๆถ้ามีโชคลาภไหมมีนิดหน่อยมีแบบพอประมาณสามารถซื้อลุ้นได้นะคะและตัวคุณก็มองเขาแบบ เหมือนคุณยังไม่ได้เดือดร้อนอะ เรื่องเงินสักเท่าไหร่คือยังแบบเอ้ยฉันยังหมุนได้แหละฉันก็เลยไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคุณสามารถขอความช่วยเหลือค่ะจากผู้ใหญ่ ได้เลยและเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณด้วยค่ะในเรื่องของความรักนะคะมีแฟนเหมือนไม่มีมีคู่เหมือนไม่มีเพราะต่างฝ่ายต่างอิสระมากจนเกินไปคนโสดก็ยังเป็นช่วงที่แบบ ฉันชิลอ่ะฉันไม่อยากจะมีใครคนมีคุยหรือว่าคนมีคนคุยนะคะก็ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าดีไหม ตัวโค้ชมองว่ากลางๆมันไม่ได้ดีแหละแต่ไม่เสียนะคะแต่ว่าถ้ามันจะเสียจริงๆอ่ะมองว่าคนมีคู่มากกว่าบางครั้งค่ะเราอิสระมากจนเกินไปมันก็ไม่ได้โอเคทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นคนมีคู่อาจจะต้องระวังหน่อยถ้าจะเสริมดวงจริงๆนะคะ ทำบุญด้วยน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มนะคะแล้วก็ทำบุญถ้าเกิดว่าที่วัดไหนค่ะเขามีการทำบุญพวกระฆัง ร่วมบุญกับเขาค่ะก็จะเสริมในเรื่องของการงานความมั่นคงของคุณหรือความมีชื่อเสียงให้กับตัวคุณได้อีกด้วยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะเดี๋ยวมาดูช่วงสุดท้ายกันบ้างดีกว่าว่าใครกันบ้างที่จะต้องระมัดระวังค่ะเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพทรุดโทรมกันบ้างค่ะห้ามพลาดนะคะ มาถึงช่วงหัวข้อพิเศษกันบ้างนะคะซึ่งโค้ชคิดเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะทำงานหนักทำให้หลายๆคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทรุดโทรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเหล่าพนักงานออฟฟิศที่จะต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นานๆค่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปวดต้นคอออฟฟิศซินโดรมได้หรือบางครั้งค่ะคุณอาจจะต้องเดินทางไกลๆเช่นทำงานเซลล์ต้องไปพบปะลูกค้าก็เสี่ยงกับการในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะช่วงนี้ฉันจะมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่าหรือว่าเดินทางมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะถนนลื่นด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้ใครกันบ้างที่จะมีดวงอุบัติเหตุค่ะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพให้ไพ่บอกคุณดูนะคะเหมือนเดิมค่ะก็มี Pickacard มาให้เลือกทั้งหมด4กองตั้งสมาธิดีๆนะคะถ้าดูแล้วบางคนแอบเครียดปล่อยไปจากดูแล้วไม่ต้องเครียดเรามาหาวิธีแก้กันดีกว่านะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ คุณมีดวงค่ะ ที่จะประสบอุบัติเหตุหรือว่าสุขภาพทรุดเจ็บป่วยกันหรือเปล่า ขออนุญาตหยิบไพ่กองที่1ใครบ้างที่จะมีดวง อุบัติเหตุหรือว่าสุขภาพทรุดกันบ้าง กองที่1นะคะมาต่อกันที่กองที่2ค่ะใครกันบ้างที่จะมีดวงในเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพทรุดเจ็บป่วยแบบไม่คาดคิด มาต่อกันที่กองที่3ใครกันบ้างที่จะมีดวงค่ะในเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บป่วยสุขภาพทรุดโทรมค่ะ มาต่อกันที่กองที่4ค่ะใครกันบ้างที่จะมีดวงในเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพทรุดและเจ็บป่วย นะคะถ้าพร้อมแล้วตั้งสมาธิหลับตาค่ะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้อย่าให้คิดแค่ว่าถ้าบังเอิญว่า ไพ่เตือนขึ้นมาก็ขอให้เราระวังตัวแล้วก็มีทางแก้ไขนะคะ1 2 3 และ 4 ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พิมพ์กองที่เลือกหรือเก็บไว้ในใจและมาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะเอาละค่ะมาดูคำเฉลยกันนะคะเฉลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1มาดูกันนะคะว่าคุณมีโอกาสค่ะที่จะมีดวงอุบัติเหตุสุขภาพทรุดหรือว่าเจ็บป่วยหรือเปล่านะคะโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างมากถ้าบังเอิญคุณไปสถานที่แปลกๆใหม่ๆมีโอกาสค่ะร้อนๆหนาวๆเป็นไข้ได้มีโอกาสเลือดตกยางออกแต่ไม่ถึงขั้นอุบัติเหตุอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆเช่นหกล้มนะคะมีดบาดไฟช็อตประมาณนี้ยังไม่อันตรายมากเท่าไหร่ถามว่าต้องระวังไหมต้องระวังค่ะแก้เคล็ดยังไงได้บ้างไพ่มันขึ้นเทวดาประจำตัวค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็บริจาคเลือดแก้ดวงสักหน่อยนะคะแต่บอกไว้ก่อนนะยิ่งคนที่แบบทำงานอยู่โซนภาคอีสานหรือว่าคนที่แบบเป็นเซลล์อะที่ต้องไปมาภาคกลางภาคอีสานคุณจะต้องระวังพิเศษนะคะเจ็บป่วยแบบงงแบบไม่มีสาเหตุนะคะเพราะฉะนั้นระวังไว้หน่อยก็ดีค่ะ มาต่อกันที่กองที่2บ้างคนกองที่2มีดวงอุบัติเหตุ เจ็บป่วยสุขภาพทรุดหรือเปล่า นะคะ นี่เลยจ้าอุบัติเหตุมองว่าไม่มีแต่จะมีปัญหาสุขภาพทรุดทรุดจากอะไร ทรุดจากการดูแลของคุณเองค่ะบางครั้งเนี่ยคุณละเลยค่ะคุณไม่ดูแลตัวเองคุณไม่ใส่ใจอาจจะมีปัญหาได้โดยเฉพาะปวดหัวไมเกรนค่ะ กระดูกตั้งแต่ช่วงเอวจนถึงช่วงปลายเท้าเลยนะคะมีปัญหากับช่วงขาเพราะฉะนั้นระวังไว้หน่อยแล้วบางคนเนี่ยจะปวดหัวไมเกรนอ่ะจนคุณแบบทนไม่ไหวทนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำงานหน้าคอมนานๆหรือเครียดมากๆรู้สึกเริ่มปวดหัวไปเช็คอาการค่ะบางครั้งเนี่ยเลือดลมอาจจะไม่เดินทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องนี้ได้แต่ยังดีที่ว่าไม่ได้มีดวงอุบัติเหตุนะคะถ้าจะทำบุญแก้ดวงจริงๆค่ะทำบุญกับเด็ก โดยเฉพาะเด็กพิการนะคะก็จะช่วยเหลือเรื่องนี้ให้จากผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่3บ้างมาดูซิว่าคุณจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของสุขภาพหรือว่ามีดวงอุบัติเหตุหรือเปล่า อุ้ยคนที่เลือกไพ่กองที่3สบายมากจ้ะชิล ไม่ได้มีปัญหาแบบรุนแรงและอุบัติเหตุไม่มีค่ะถ้าจะมีจริงๆก็คือภูมิแพ้แพ้อากาศน้ำมูกไหลผดผื่นขึ้นประมาณนั้นค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่โตเลยแต่ว่าต้องระวังอย่างนึงก็คือปัญหาช่องท้องกรดไหลย้อนประมาณนี้มากกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะถ้าเกิดว่าจะแก้ดวงหรือเสริมอะไรจริงๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะทำบุญด้วยเครื่องหอมจุดธูปไหว้บ่อยๆหรือทำบุญด้วยแบบธูปก็จะเสริมดวงในเรื่องของแบบภูมิแพ้ให้มันลดลงแบบนี้ก็ได้นะคะถือว่าดีมากๆเลยระวังแค่ภูมิแพ้อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่4มาดูซิ มีอุบัติเหตุหรือเปล่า นี่เลยจ้าคนที่เลือกไพ่กองที่4อุบัติเหตุไม่มีค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีไปไหนปลอดภัยค่ะปลอดภัยเพราะอะไรคะสิ่งที่คุณทำค่ะความดีหลายอย่างนะคะทั้งการกตัญญูต่อบุพการีจะเป็นเครื่องที่คุ้มครองคุณค่ะทำให้คุณเดินทางไปไหนปลอดภัยนั่นเองแต่ว่าถ้าคุณจะเป็นจริงๆอ่ะตัวโค้ชมองว่าเล็กๆน้อยๆค่ะอย่างแรกที่จะเป็นนิ้วล็อกไม่รู้ว่าทำงานออนไลน์หรือว่าต้องคีย์ข้อมูลอะไรเยอะหรือเปล่านิ้วล็อกแน่นอนอย่างที่สองเลยค่ะ จะเหมือนแบบน้ำในหูไม่เท่ากันมากกว่าแล้วก็อย่างที่3อีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นค่ะมันจะปวดแค่ช่วงนี้ค่ะ ต้นคออาจจะนั่งหน้าคอมนานๆเนาะปวดคอบ่าไหล่ประมาณนี้ค่ะไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงค่ะก็ถือว่าดีสำหรับตัวคุณถ้าเกิดจะเสริมดวงจริงๆค่ะใส่บาตรเป็นประจำนะคะสิ่งที่ดูแลคุณอยู่ก็จะได้คุ้มครองคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะผ่านไปแล้วค่ะสำหรับดวงว่าใครบ้างที่จะมีดวงประสบอุบัติเหตุสุขภาพทรุดหรือว่าเจ็บป่วยเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ดีเราก็นำไปแก้ไขหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหยิบได้กองที่แบบมันเป็นเรื่องของการแบบว่าเจ็บป่วยก็ หรือแบบปวดหัวไมเกรนแบบนี้เราจะได้รู้ว่าอย่าเครียดผ่อนปลนบ้างบางทีนะคะนอนตอนกลางคืนเราอาจจะเปิดเพลงเบาๆหรือว่าแบบเปิดบทสวดมนต์เบาๆก็เป็นการผ่อนคลายให้กับตัวคุณได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะและไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรขอให้คุณเชื่อค่ะในพลังบวกของตัวคุณเองและหวังว่าจะได้รับคำแนะนำได้รับพลังบวกและกำลังใจดีๆจากโค้ชคิด ALive ไปไม่มากก็น้อยค่ะและกลับมาพบกับ ALive พยากรณ์ได้ใหม่และคุณสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน ALive วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ